อยู่กูไม่ก่อยหรอก BKK ครับ ผมอยู่ที่ร้าน cafe mamalade ครับ ตอนแรกไม่คิดว่าร้านนี้จะ feeling นี้เลยนะครับ แต่เดี๋ยวมาดูเมนูเขากันครับนี่ครับ cafe mamalade ครับ เมนูที่ผมสั่งเลย signature เขาครับ หมูนุ่มย่างจิ้มแจ่วแค่ชื่อก็น่าทานแล้วนะครับ เดี๋ยวมีลาบเป็ดย่างนะครับ มีทอดมันกุ้งไว้โอกาสหน้านะครับ ไก่ทอดมามาเลดนะครับ พวกนี้จะอยู่100กว่าบาท150 130 190อย่างเงี้ยนะครับ มีลาซานญ่ามีเนื้อย่างนะครับ มีน้ำพริกหนุ่มมัสมั่นเนื้อนะครับ ตัว แซบๆเขาจะมีพวกไก่ย่างส้มตำปลาหมึกย่างพวกนี้อยู่100กว่าบาทเหมือนกัน130 110อะไรอย่างเงี้ยนะครับแพงที่สุดเป็นลาบปลากระพงกับปลาตะไคร้นะครับ อยู่ประมาณ220นะครับ ตำๆก็มีซกส้มตำหมดเลยนะครับ ส้มตำจะอยู่ที่ประมาณ90นะครับส้มตำปลาดุกฟู130พวกยำยำก็120นะครับยำวุ้นเส้นนะครับยำซี่โครงหมูอ่อน ที่มาดู พวกที่เป็นของย่าง main dish ครับเนื้อสันในย่าง250นะครับ เกี๊ยวห่อลาบเงี้ยแกงเขียวหวาน130นะครับโรตีแกงเผ็ดเป็ดย่าง190นะครับ ที่เด่นที่สุดเลยครับนี่ครับ กะเพราครับเขาจะมีข้าวคลุกกะเพราเยอะมากเดี๋ยวผมไล่ให้ฟังเลยครับผมชอบมากครับข้าวคลุกกะเพราไก่กรอบครับกะเพราแฮมเบคอนกะเพราเนื้อสันในย่างกะเพราหมูนุ่มกะเพราแซลมอนกะเพราหมูกรอบ กะเพราเนื้อน่องกะเพราปลาสลิดกะเพราเป็ดย่างกะเพราซี่โครงหมูอ่อนกะเพรากุ้งกะเพราทะเลพวกนี้เขาจะเอาข้าวลงไปคลุกด้วยหมดเลยนะครับเพราะอันนี้ผมแนะนำว่า ไม่น่าพลาดนะครับ120 130ประมาณนี้ครับแล้วก็ main dish อีกอย่างมีพวกผัดไทยข้าวขาหมูมีหมดเลยข้าวมันส้มตำข้าวผัดปลาเค็มเพราะร้านนี้เข้ามาได้เลยครับ เป็นกึ่งๆเหมือนว่าเป็นร้านอาหารตามสั่งที่ใช้วัตถุดิบที่ดีมากๆนะครับแล้วก็ร้านน่ารักครับเดี๋ยวทำบรรยากาศร้านให้ดูอีกที ของอาหารฝรั่งก็มีครับพวกซีซ่าสลัดสปาเกตตี้พวกนี้อยู่100ประมาณเกือบ200ครับ100ปลายนะครับสปาเกตตี้ซอสหมูซอสเนื้อ165อย่างเงี้ยครับของหวานก็มีครับขนมปังกล้วยช็อกโกแลตและนะครับเครปเค้ก ทอฟฟี่บันนอฟฟี่นะครับ พานาคอตต้าพวกนี้กล้วยหอมทอดเงี้ยมีนะครับกล้วยหอมทอด110 บาท เครื่องดื่มมีครบครับทั้งน้ำผลไม้ปั่นทั้งชาเย็นช็อกโกแลตเย็นพวกนี้ครับอยู่แก้วประมาณ70นะครับ แล้วก็เครื่องดื่มร้อนก็ประมาณ80-85นะครับมีเบียร์ไฮเนเก้นเบียร์สิงห์พวกนี้นะครับ เนี่ยครับ อยู่กรุงไม่ก่อยหรือบุแคเคนะครับ the menu ครับ cafe mamalade mega bangna ครับ